จากขวดน้ำเนี่ยจากขวด พี อี ที เนี่ย เราจะเปลี่ยนให้เป็นชิ้นงานอย่างเงี้ยครับมีขั้นตอนยังไงบ้าง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูโปรเจกต์ใหม่ของผมนะครับนั่นก็คือเครื่องรีไซเคิลนะครับเป็นเครื่องที่จะเปลี่ยนจาก ขวดพลาสติกใช้แล้วแบบนี้นะครับ ให้กลายเป็นเส้นพลาสติก สำหรับ ทรี ดี Print นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเอาไปใส่เครื่อง ทรี ดี Print นะครับได้ นี่คือตัวอย่างของชิ้นงานที่ปริ้นด้วยเส้นพลาสติกรีไซเคิลจากขวด PET นะครับ อ่าจะเห็นว่าเนี่ยครับจะเห็นว่าชิ้นงานเนี่ย ก็เรียกว่ามีความ เนียนแล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ เนี่ยครับอ่านี่เป็นกล่องใส่ของนะครับ จะเห็นว่าข้างในมีแบ่งช่องเรียบร้อยนะครับมีฝาปิดมีบานพับอย่างนี้นะครับ กล่องนี้ทั้งกล่องนะครับ พิมพ์มาจาก ขวด พี อี ที ที่ใช้แล้วนะครับ ทั้งกล่องนะครับ โดยในวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูขั้นตอนการทำงานคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยวไว้ผมจะทำเป็นคลิปวิธีประกอบแยกออกไปต่างหากอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะพามาดูว่าจากจากขวดน้ำเนี่ยจากขวด พี อี ที เนี่ย เราจะเปลี่ยนให้เป็นชิ้นงานอย่างเงี้ยครับมีขั้นตอนยังไงบ้างครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับพอเราได้ขวดใช้แล้วมาเนี่ยเราจะต้องทำการทำความสะอาดก่อนนะครับโดยการเขย่าน้ำเปล่าสองรอบนะครับเพื่อล้างเอาคราบน้ำหวานข้างในขวดออกก่อนนะครับ พอล้างเสร็จแล้วก็เอาไปผึ่งให้แห้งก่อนนะครับ ต่อไปนะครับก็ทำการลอกฉลากออกให้หมดนะครับ ต่อไปก็ทำการเช็ดคราบกาวที่ตกค้างอยู่ออกให้หมดนะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยผมใช้เป็น ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้แพงขนาดนี้ก็ได้ครับใช้เป็นสเปรย์น้ำมันที่มีขายทั่วไปก็ใช้ได้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับเพิ่มเติมนิดนึงก็คือบางทีเราไปได้ขวดที่มัน มีการปั๊มลายลึกๆนะครับหรือว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมอะไรเงี้ยครับเราจะไม่สามารถเอามาตัดในเครื่องตัดได้ทันทีครับเราจะต้องทำการปิ้งกับเตาแก๊สก่อนนะครับโดยก่อนปิ้งเราจะฉีดฟอกกี้เข้าไปนะครับเพื่อให้มีหยดน้ำเกาะข้างในขวดก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาปิ้งกับเตาแก๊สเพื่อให้ ผิวหน้าของขวดเนี่ยมีความเรียบพอที่เราจะนำไปเข้าเครื่องตัดได้นะครับ แต่ถ้าขวดมีความเรียบพอสมควรแบบว่ามีความกลมอยู่แล้วเนี่ยก็จริงๆขั้นตอนนี้ก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำการตัดส่วนที่เป็นก้นขวดออกด้วยมีดคัตเตอร์นะครับ โดยพยายามตัดให้เป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็ให้ใกล้กับส่วนที่เป็นก้นขวดมากที่สุดนะครับจะได้ลดการสูญเสียพลาสติกนะครับ ต่อไปเราก็จะนำขวดมาเข้าเครื่องตัดให้เป็นเส้นนะครับ โดยส่วนของเครื่องตัดเนี่ย เท่าที่ผมดูในเน็ตเนี่ยจะมีหลายดีไซน์มากเลยนะครับ บางดีไซน์ก็ใช้เป็นแบริ่ง บางดีไซน์ก็ใช้เป็นมีดคัตเตอร์นะครับ ในดีไซน์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นของ เพชรตลอตนะครับ เป็นของเว็บฟังก์ชัน ทรี ดี เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เผื่อใครสนใจจะโหลดไปทำนะครับ ในส่วนของความกว้างของเส้นพลาสติกที่ตัดนะครับ จริงๆจะขึ้นอยู่กับความหนาของขวดพลาสติกที่เรานำมาใช้ด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนมากที่ผมใช้ก็จะตั้งไว้ประมาณ เจ็ดมิลลิเมตรนะครับ ทีนี้เรามาดูปริมาณพลาสติกที่ได้กันนะครับ สำหรับขวดน้ำอัดลมขนาด ห้าร้อยซีซี จะได้พลาสติกประมาณ สิบ กรัมนะครับ ในขณะที่ถ้าใช้ขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร จะได้พลาสติกถึงประมาณ สามสิบ กรัมเลยทีเดียวนะครับ ก่อนจะทำการป้อนเข้าเครื่องเราจะทำการตัดแต่งส่วนปลายของเส้นพลาสติกก่อนนะครับ โดยด้านที่ป้อนเข้าเครื่องเราจะตัดให้เป็นปลายแหลมนะครับ จะได้สามารถร้อยผ่านหัวรีดเส้นได้ง่ายนะครับ ทีนี้ถ้าเราตัดปลายพลาสติกไว้แหลมไม่พอแล้วก็ใช้คีมช่วยดึงให้ปลายมันยืดๆหน่อยนะครับ ก็จะทำให้ร้อยผ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะร้อยผ่านตัว Runout Sensor นะครับ แล้วค่อยมาเกี่ยวเข้ากับตัวดึงเส้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยใช้เวลาในการดึงเส้นทั้งหมดกี่นาทีนะครับ เรามาดูส่วนประกอบหลักๆของเครื่องนี้กันนะครับ เอาจาก ทางนี้นะครับ อันนี้จะเป็นชุด ดึงเส้นนะครับ ชุดดึงเส้นเนี่ยจะเป็น ทรี ดี Print นะครับ จะเป็นแบบจาก เพจของฟังก์ชัน ทรี ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ ชุดดึงเส้น แล้วก็ ตัวนี้เป็นหัวพิมพ์นะครับ เป็น เป็นหัวรีดเส้นนะครับ รีดเส้นให้เป็นเส้นกลม ตัวนี้เนี่ย หัวความร้อนที่จะทำมาจาก หัวพิมพ์ของเครื่อง เอ เน็ต เอ เอท นะครับ เป็นหัวพิมพ์เก่าของเครื่อง เอ เน็ต เอ เอท ที่เราอัปเกรดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอันที่มากับเครื่อง มากับชุดคิดของเครื่องนะครับ ก็เอามาทำเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าที่เครื่อง เอ เน็ต เราอัปเกรดเป็นหัวพิมพ์ตัวใหม่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ Run Out Sensor นะครับ เพื่อตัดการทำงานเมื่อเส้น filament ถูกดึงไปหมดแล้วนะครับ ตัวแท่นวางเส้นนี้ก็ เป็นของเครื่อง เอ เน็ต เหมือนกันนะครับ เป็นแท่นที่แถมมากับเครื่อง เอ เน็ต เอ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ ส่วน แผงวงจร อ่า นี่ อันนี้เป็นแผง control นะครับ ก็ จริงๆก็ได้แบบมาจากจะอิงอ้างอิงแบบจากฟังก์ชัน ทรี ดี เหมือนกัน แต่ว่า ของผมเนี่ยอุปกรณ์บางอย่างจะไม่เหมือนกับของเขาซะทีเดียวนะครับ ก็คือ controller นี่ผมใช้เป็น เป็น Node เอ็ม ซี ยู นะครับ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ เป็น controller เพราะว่าเป็นตัวที่หาได้ง่ายนะครับ แล้วผมมีอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์ MOSFET อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวที่ที่ผมมีอยู่แล้วเป็นส่วนมากนะครับ ส่วน power supply ตัวนี้ครับ power supply สิบสอง โวลต์ จริงๆ เครื่องนี้ใช้ไฟไม่เยอะครับ ประมาณ สิบสอง โวลต์ ไม่เกิน ห้า แอมป์นะครับ แต่ว่า คือผมลองใช้ไอ้ power supply ตัวเล็ก ห้า แอมป์ สิบสอง โวลต์ ห้า แอมป์ แล้วเนี่ย มันเดินต่อเนื่องไม่ได้นะครับ พอเดินต่อเนื่องแล้วมันดับ ก็เลยใช้ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็น power supply ของคอมเก่านะครับ ของคอมพิวเตอร์รุ่นเก่านะครับ ก็จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ หลักๆ ชิ้นส่วนหลักๆ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับส่วนของชุดดึงเส้นนี้นะครับ มอเตอร์ขับเคลื่อนที่ใช้เนี่ยก็เป็น stepper motor นะครับ เป็นแบบเดียวกับที่ใช้ในเครื่อง เอ เน็ต เอ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ อันนี้ติดพัดลมเพราะว่ามันจะร้อนนิดนึงครับ เพราะว่าพลาสติกที่ใช้ตัวนี้เป็น พี แอล เอ มันก็เลยไม่ทนความร้อนนะครับ ก็เลยติดพัดลมให้มันหน่อย กันกันมันละลายนะครับ จริงๆ ถ้าถ้าใช้พลาสติกเป็นพลาสติกชนิดพวก พี จี หรือ เอ บี เอส เนี่ยน่าจะไม่ต้อง ตัวนี้น่าจะไม่ต้องใช้พัดลม เพราะว่า น่าจะร้อนไม่มากครับ แต่ว่า อันนี้มันเป็น พี แอล เอ ก็เลยติดพัดลมไว้ให้มันหน่อยนะครับ ในส่วนของหัวรีดเส้นนะครับ หรือหัวพิมพ์นี่แหละครับ ก็คือ ทีแรกเนี่ยผมตัดตัวนี้ ทีแรกผมใช้ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ เจาะรูเป็นตัว L ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไอหัวพิมพ์ทองเหลืองเนี่ยไม่ร้อนนะครับ คือคือ heat block เนี่ยไอตัวตัว heat block เนี่ยร้อนนะครับ แต่ว่าตัวหัวทองเหลืองเนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับ เพราะว่า ความร้อนมันกระจายออกไปหมด มันกลายเป็น heat sink นะครับ มันกระจายความร้อนออกไปหมด ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้เป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ ทีนี้แผ่นสแตนเลสที่ผมมีเนี่ยมันค่อนข้างบางครับพอมันบางพอมันมันก็ทนแรงดึงเส้นแรงดึงของมอเตอร์ไม่ไหวนะครับ ก็เลย ต้องติดเหล็กตัว L นี่ครับ เพิ่มเสริมความแข็งแรงนิดนึงครับ ส่วนตัวนี้ครับ น็อตอันนี้จะที่เห็นเนี่ย คือ เป็นตัวบังคับทิศทางของเส้นพลาสติกที่เข้าไปที่หัวที่เข้าไปที่หัวรีดนะครับ ไม่ให้มันพลิกไปพลิกมานะครับ เพราะว่า ถ้าเกิด คือเดิมผมทำใช้ตัวยึดตรงนี้ตามใช้ตัวยึดแนวนอนตาม ตามในแบบเขาเนี่ย พอเส้นเส้นที่เข้าหัวพิมพ์เนี่ยมันจะเกิดแบบว่าบิดไปบิดมาได้นะครับทำให้เส้นที่ออกมาเนี่ยมันไม่ตรงนะครับ มัน เวลาไปฟีดเข้าเครื่องแล้วมันบางทีมันติดนะครับ ผมก็เลย ดัดแปลงนิดหน่อยก็คือใช้น็อตเนี่ยครับเป็นตัว บังคับให้เส้นมัน เข้าเป็นแนบังคับให้เส้นมันเข้าในทิศทางเดียวนะครับ ส่วนตัว Runout Sensor นี่ก็เวลาเส้นมันเคลื่อนที่เนี่ย เวลาที่เครื่องทำงานเนี่ย เส้นมันจะวิ่งไปวิ่งมาครับ เพราะว่ามันม้วนลงมันม้วนลงแกนเนี่ย มันจะเกิดการแบบว่าไล่ไปไล่มาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ถ้าใช้ตัวเซ็นเซอร์แบบของเขาที่ยึดกับฐานเนี่ย คือมันทนแรงดึงเส้นไม่ไหวครับ แรงดึงเส้นเส้นมันดึง อันนี้ผมก็ใช้ตัว Filament Sensor ธรรมดาเลยนะครับ ก็โหลดมาโหลดแบบ Filament Sensor ธรรมดามาครับ ไม่ได้ใช้แบบ ที่เขาให้มานะครับ เป็น แบบทั่วไป เป็น Filament Sensor แบบทั่วไปนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ พวกชิ้นส่วนที่เป็น พี แอล เอ นี่ต่อไปก็จะทยอยอัปเกรด ทยอยพิมพ์ด้วย PET นะครับ โดยอัปเกรด เพื่อให้ ทนความร้อนแล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ บางชิ้นบางชิ้นจะเป็น พี แอล เอ อยู่ตอนนี้นะครับ ในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้เนี่ย ตัว motor driver จะเป็น เอ สี่เก้าแปดแปด นะครับ เป็นตัว driver มาตรฐานครับ แล้วก็ เป็น stepper driver เอ สี่เก้าแปดแปด นะครับ แล้วก็ ส่วนตัว MOSFET นี่ผมใช้เบอร์ไม่เหมือนของเขา ผมใช้ ไอ อาร์ เอฟ ห้าสี่ศูนย์ ครับ เพราะว่าเป็นเบอร์ที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ว่ามันจะต้องมีวงจร transistor drive เพิ่มนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแต่ถ้าหาถ้าหาเจอแล้วเดี๋ยวจะเอามาแนบไว้ให้ครับ วงจร MOSFET drive นะครับ ที่ผมที่ผมทำเพิ่มไปเนี่ยครับ เป็นทรานซิสเตอร์ แล้วก็ ตัวตัว controller นี่จะใช้ อี เอส พี แปดสองหกหก นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์นี่ก็ใช้ใช้ตามของเขาเลยนะครับ ของฟังก์ชัน ทรี ดี นะครับ ซึ่งมันจะควบคุมผ่าน Wi-Fi นะครับ เราสามารถจะเปิด web interface ในมือถือนะครับ เพื่อ ปรับอุณหภูมิหรือว่าควบคุมสั่งเปิดปิดได้นะครับ ควบคุมผ่าน Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ ก็จะไม่มีหน้าจอที่ตัวเครื่องนะครับ ทีนี้เรามาดูเวลาที่ใช้ในการดึงเส้นกันนะครับ สำหรับขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดสิบนาทีกว่าๆนะครับ
เวลาประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดนาทีครับ
อันนี้ก็จะเป็นปริมาณเส้นที่ได้จากขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ก็จะได้ขดประมาณนี้นะครับ สำหรับขวดขนาด ห้าร้อย ซีซี นะครับ จะใช้เวลาดึงเส้นประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ทีนี้เราจะต้องลองวัดขนาดดูนะครับว่า เส้นของเราได้ขนาดไหมนะครับ แล้วก็จะต้องตัดตัดส่วนหัวท้ายออกนะครับ เราจะต้องลองดูเส้นนะครับ ที่เรา ดูลักษณะของเส้นนะครับ ว่าตรงไหนที่มันมีลักษณะของการสะดุดหรือว่า มี ขนาดไม่ปกตินะครับ เราจะต้องตัดออก อย่างเช่นเนี่ยตรงปลายเนี่ยเราจะตัดออกนะครับ อ่า เราเราก็ตัดออกไป อ่า ทีนี้เราก็ลองวัด นี้เราก็จะต้องลองวัดขนาดของเส้นดูนะครับ วัดดูรอบๆนะครับว่ามันได้ขนาดไหม อ่า ครับ ขนาดของเส้นนะครับ จะต้องอยู่ในช่วง หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ เท่าที่ เท่าที่หาข้อมูลมานะครับ ก็จะบอกว่า ขนาดของเส้นเนี่ยจะต้องอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด มิล ก็คือ คือไม่เล็กกว่า หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็ไม่ ไม่ใหญ่กว่า หนึ่งจุดแปด นะครับ คือถ้าเล็กกว่า หนึ่งจุดสาม เนี่ย เวลาฟีดเข้าหัวพิมพ์เนี่ยเฟืองจะไม่จับนะครับ มันจะลื่น เฟืองจะไม่จับนะครับ แล้วก็ถ้าใหญ่กว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ย มันจะฟีดเข้าหัวพิมพ์ไม่ได้นะครับ มันจะตัน เออ จะติดเวลาฟีดเข้าหัวพิมพ์ครับ ก็จะต้องลองวัดดู วัดดูรอบๆนะครับ เพราะว่าเส้นมันไม่ บางเส้นมันไม่ได้กลมครับ สังเกตดูเส้นมัน เส้นมันจะเป็น เป็นเหมือนตัว ยู อะครับ มันไม่ได้กลม ซะทีเดียวนะครับ ก็จะต้องลองวัด วัดดูหลายๆ วัดดูหลายๆด้านนะครับ ว่า มันอยู่ในช่วงที่ ที่ถูกต้องไหมนะครับ อ่า ลองวัดดู อ่า ถ้ามันอยู่ในช่วงที่ถูกต้องก็ใช้ได้ครับ เพราะว่า หลายครั้งเนี่ย บางทีตรง บางทีช่วงหัวท้ายของเส้นเนี่ย มันจะเล็ก กว่านะครับ มันจะเล็กเกิน หนึ่งจุดสาม ทำให้เวลาฟีดเข้าเครื่องแล้วมีปัญหานะครับ นี่คือปริมาณเส้นที่ได้จาก ขวดเล็กนะครับ เป็นขวดน้ำอัดลมขนาด เอ่อ ครึ่งขนาด ห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นขวดน้ำอัดลมขนาด ห้าร้อย ซีซี นะครับ ได้เส้นประมาณนี้นะครับ อืม โอเค ขั้นตอนต่อไปคือการอบเส้นนะครับ เพื่อไล่ความชื้นในพลาสติกออกไปนะครับ เราจะอบด้วยอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบห้า เซลเซียสนะครับ ที่เวลา หกสิบ นาทีนะครับ เพื่อไล่ความชื้นนะครับ และทำให้พิมพ์แล้วไม่เป็นฟองอากาศนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบเส้นที่ผ่านการอบและไม่ผ่านการอบนะครับ จะเห็นว่า ด้านที่พิมพ์ด้วยเส้นที่ผ่านการอบเนี่ยจะมีผิวที่เงาและก็ฟองอากาศน้อยกว่านะครับ ด้านที่ไม่ได้ผ่านการอบนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ในส่วนของการเชื่อมเส้นพลาสติกเข้าด้วยกันนะครับ ในช่วงแรกที่ผมทำเนี่ย ผมพยายามเชื่อมแล้วมันรอยเชื่อมมันมีความหนามากเกินไปนะครับ พอฟีดเข้าเครื่องพิมพ์โวรอนที่ใช้หัวพิมพ์ดราก้อนเนี่ย มันติดนะครับ เพราะว่าหัวพิมพ์ดราก้อนเนี่ยรูเข้าหัวพิมพ์เนี่ยมันมีขนาด หนึ่งจุดแปด มิลพอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็คือถ้าเส้นโตกว่า หนึ่งจุดแปด นิดเดียวเนี่ยมันจะไม่สามารถฟีดเข้าหัวพิมพ์ได้เลยนะครับ ในช่วงแรกที่ผมทดลองต่อเส้นเนี่ย ผมต่อแล้วมันมีปัญหาเยอะนะครับ ก็เลย ผมก็เลยใช้วิธีติด Runout Sensor ที่หัวพิมพ์โวลอนแทนนะครับ แล้วก็พอหมดก็ใช้เอาเส้นใหม่ฟีดเข้าไปแทนนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะมาอัปเดตเรื่องวิธีการต่อเส้นให้สำเร็จอีกทีนะครับ ว่าใช้วิธีไหนนะครับ ในส่วนของการพิมพ์เส้นพลาสติกจากขวดรีไซเคิลนี้นะครับ ผมใช้อุณหภูมิหัวพิมพ์ สองร้อยหกสิบห้า เซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิฐานพิมพ์ใช้ที่ เจ็ดสิบ เซลเซียสนะครับ โดยที่ฐานพิมพ์ผมจะใช้สเปรย์ฉีดผมช่วยในการยึดเกาะด้วยนะครับ และเราจะตั้งความเร็วในการพิมพ์ที่ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าจะเส้นพลาสติกเนี่ยจะมีความหนืดมากกว่า พี อี ที จี นะครับ จะไม่ไม่ควรจะใช้ความเร็วในการพิมพ์สูงมากนะครับ ในเบื้องต้นผมจะใช้ความเร็วในการพิมพ์แค่ประมาณไม่เกิน สี่สิบห้า มิลลิเมตร per sec เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการทำงานของตัว Runout Sensor นะครับ คือเมื่อเส้นพลาสติกเดิมหมดเนี่ย เครื่องพิมพ์ก็จะหยุดพิมพ์นะครับ และรอให้เราป้อนเส้นพลาสติกเส้นใหม่เข้าไปแทนนะครับ และอันนี้ก็เป็นเรือเบนชี่ที่พิมพ์ด้วยขวดพลาสติกรีไซเคิลนะครับ จะเห็นว่าคุณภาพของชิ้นงานเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่จะมี stringing จะมีเส้นใยเล็กน้อยนะครับ ที่เห็นว่าใส่ brim นี้เพราะว่าหนแรกที่พิมพ์เนี่ยมันหลุดจากฐานนะครับ ทีนี้ผมก็สงสัยว่าในเมื่อเราสามารถทำเส้นจากขวดได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถนำแก้วกาแฟใช้แล้วทิ้งที่ทำมาจากพลาสติก PET มาใช้ตัดเป็นเส้นได้หรือไม่นะครับ ผมก็เลยเอาแก้วกาแฟแบบใช้แล้วทิ้งอันนี้มาทดลองดูนะครับ แต่ผลปรากฏว่าไม่สามารถตัดเป็นเส้นได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่า มันจะ ขาดตลอดเลยนะครับ เส้นที่ตัดเนี่ยมันจะไม่สามารถตัดเป็นเส้นยาวๆได้นะครับ คือเนื้อพลาสติกจะมีความแข็งแล้วก็กรอบมากกว่าขวดพลาสติกนะครับ ก็คือไม่สามารถใช้ได้นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่างไรก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ